แป้งล้วน
กล้วยล้วน
ครัวอัปปาง
จ่ายไม่ได้ล้างนับสิบใบ
เนี่ยเลยมึงเอาหันกล้องมากู เดี๋ยวมันดึงยากจังวะ
แค่ดึงกล้วยอ๋อ
แค่ดึงกล้วยมันยากเลยวะ อ่ะ
เอาละไทย
เนี่ยเนี่ยจะรัก
ใส่แป้ง
โปงลัง
ใส่อย่างนี้เลยเลยอ่ะเท่านี้พอ
มาดูครับเชฟพี่นโมนะครับวันนี้เชฟพี่นโมจะทำเมนูอะไร
โอ้โห
ทำไมมันกระจายวะ
ก็คือกล้วยทอดนะครับเขากำลังตุ๋นไข่
ตุนไข่
กูไม่ให้เห็นหน้ามึงนะวะไม่ต้องใส่แป้งเพิ่มเหรอวะ
มันแปลกๆไม่ต้องใส่เท่านี้แหละ
โอ้
ตอนพี่กูทำทำอย่างเงี้ย
เฮ้ยรถเล็ก
จริงอ่ะ
เออกูรู้จำไม่ได้
โย
<laughs> จำได้จำได้จำได้
โอ้ โอ้ นี่ยินดีต้อนรับครัวขยะ ครัวขยะ
พี่ดูนี่พี่ดูนี่พี่ลองพี่ลองถ่ายดิ
โอ้ โอ้
นี่เจอมีดละดูใกล้ๆกูเลย
ครัวขยะเงี้ย
กูบอกเลยมีดอันนี้คมมาก <laughs> ปาดก็อดซิลล่าตายเลย
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
กูอันนี้กูอันนี้หั่นเลยแค่ที่กูจะเด็ดออกมาไป
Jesus
เนี่ยเลยมึงเอาหันกล้องมากู เดี๋ยวมันดึงยากจังวะ
แค่ดึง ดึงกล้วยอ๋ออ๋ออ๋อ
โอเคแค่ดึงกล้วยมันยากเลยวะ อ่าแล้วก็ตัด
เดี๋ยวกูต้องไปตัดต่อเพิ่มอีก
ทำไมกูไม่ปอกวะ เอ้กี้
โอ้ ดูว่าคนคนฉลาดสองพันยี่สิบ
หนึ่งกูตีเนี่ย มือเปี้ยน
มือเปลี่ยน โอ้ผ้านี้อยู่มากี่ปีแล้วเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่
เฮียโซเป็นผ้า
ไม่มันสะอาดเลนมันมันมันแค่สีสีนั้นเฉยๆไป
สะอาดเหรอ ใช่
มันแข็งๆเลยวะ
เฮ้ยนะ
เขาต้องดมแน่ด้วยวะ
ขออภัยดม
ครัวอัปปางฮะ
เดี๋ยวเอาวางไว้นี่ก่อนกูลืมล้างกระทะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องไปถ่ายรูปไปทำปกคลิป <laughs> ครัวอัปปาง
ครัวอับปาก
จ่ายไม่ได้ล้างนับสิบใบ
Yeah, boy.
โอเคระหว่างคนไปเอาอุปกรณ์นะผมฮะ
อย่าอย่าอย่า มึงทำอะไร
ดูดูดู อ๋ออ๋ออ๋อ
นะ
กระดาษ
ตัดครึ่งก่อน
ว้าวหน้าตาเดี๋ยวใจเย็น
ยัง
ว้าวกล้องไม่โฟกัสวะ
ขี้
กี่ เอ้ยแต่แม่งดูหน้าไม่น่าอร่อยหญิง
มา แค่ดมกลิ่นก็รู้แล้วว่าไม่อร่อย
ดูเลย
ไปก่อนแรกทดลองเอานี้ลงก่อน เนี่ยมันสุกไม่เท่ากันนั่นน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันต้องลงพร้อมกันเว้ย แต่มันไหม้เว้ยเพราะมันสุกไม่เท่ากัน
สุกไม่สุกก็กินได้หมดเลย
เนี่ยสุกไม่เท่ากันแล้วแบบที่รสเคี้ยมากเลย
รสรสเชี่ยมากขนาดนั้นเลย
อ่ะต่อไปก็ ว่าทักงอมนี่ไม่ได้กินสักคนหรอกว่า
อดอดเลยอะ
หมดเลย
ได้เวลาชิมแล้วผมอะไหนลองชิม
กินที่ได้
แป้งล้วน
กล้วยล้วน <laughs> แล้วมันเจอมันชิ้นกล้วยล้วนวะ
อ๋อพี่ไม่เอาอันเนี่ย
ว่ายังไม่สุกไอ้สัตว์
อ่ะ
กูรีบ
อ่ะ ช้อนพี่อ่ะ
อะไรอะมา
ไม่ใช่ช้อนเหรอ
อืม
สกปรกเปล่า
แต่โดยรวมอร่อย
เดี๋ยวทำไม่ไหม้อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยแซ่บ
ของของอร่อยคือแป้งเลย
ไม่ไม่แป้งมันสุกแล้วไอ้สัตว์แต่ว่ากล้วยมันยังไม่สุกเอง กูว่าทำไมมันเด็ดยากจังวะไอ้เหี้ย
อืม อร่อย
ลองลองทำเทคสองไหมเทคสองแบบเอาเอากล้วยสุกอ่ะอันนี้กล้วยไม่สุกไงกูหยิบผิดอัน
ใช่
กูหยิบผิดอันเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้า บางเคิง